อะไรจ๊ะ
ครับผม ไม่ถือไม้ด้วย
วราพรเงินหอมค่ะ
วราพรเงินหอม
จ้ะ
ต้องการมาสื่อเรื่องอะไรจ๊ะ
สื่อ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ลำบากเรื่องการเงินการทอง
การเงินการทองติดขัด
การงานการเงิน
การงานการ
การงานก็ไม่ดีด้วย
ขายของแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายค่ะ
หนี้ สินก็มีอีก
มีค่ะ
เรื่องการเงินแย่มากเลยท่านเทวดาอันที่หนึ่งสุขภาพเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพตอนนี้ไม่ค่อยเป็นไรค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรหัวใจโอเค
จ้ะ มันมีรั่วมีโตนะแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกเยอะ
หัวใจโตความดันโอเคเปล่า
ค่ะ ความดันมีบ้างค่ะ
มีบ้าง แล้ว เห็นบอกว่าไปผ่าตัดมาแล้วหรือ
ผ่าตอนนั้นท้องน้องมดลูก
มีเรื่องการผ่าน้องท้องมดลูกไปหนึ่งตอนนี้ปัญหาสุขภาพการงานการเงิน เกิดจากการไปทำแท้งกี่คน
ไปทำน่ะหนึ่งแล้วก็ท้องน้องมดลูกหนึ่งรู้สึกว่า
ท้องมดลูกหนึ่งแล้วก็มีหลุด
มันจะมีหลุดด้วยค่ะ
อีกหนึ่ง
ค่ะ
มีเจตนาที่ไปทำแท้งเพียงคนเดียวนอกนั้น เป็นเรื่องอุบัติเหตุและก็เรื่องธรรมชาติต้องตายไปอีกสอง เลี้ยงกุมารอีกหนึ่งนางกวักอีกหนึ่ง แล้วเคยไปอะไรนะลง พิธีทำหน้าทอง
หลวงพ่อคูณค่ะ
หลวงพ่อคูณฝังตะกรุด
ไป ลงหลวงพ่อคูณใช่ค่ะ
ตะกรุด
ตะกรุดอีกหนึ่ง แล้วก็สวดพันยักษ์ด้วย
เคยไปงานกับเขาอะค่ะไปงานที่เขามีงานก็ชวนไปแล้วก็ไปอยู่ใน
ก็ไม่รู้แหละเข้าไปในงานเขาแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ตั้งใจไปลงหน้าทองเลย มีเปล่า
ลงทองนะเคยลงพระลงให้อ่ะค่ะ
เอาผ้าลงให้อ้าว
ค่ะ
ตามนี้ท่านเทวดา บัดนี้ชีวิต มีปัญหาเรื่องการงานการเงินการค้าหนี้สิน การผ่อนทั้งหลายมีปัญหาหมด สุขภาพก็เคยผ่าตัดมาแล้วหัวใจโตความดัน มีเรื่องเด็กแท้งหนึ่งคนนอกมดลูกหนึ่งและหลุดหนึ่งกุมารหนึ่งนางกวักหนึ่ง มีอยู่ครบตามจำนวนนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วแหละท่านหนา ก็เห็นตามจำนวนนี้แหละครับเด็กนั่นหนามาที่หนึ่งกันนั่นแหละ
แล้วแม่นางกวักยังเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรือเปล่า
แม่นางกวักใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่มีกันนั่นแหละหนาไม่มีอะไรหรอกครับ
ก็ตัดแม่นางกวักออกไปเพราะฉะนั้นมีกุมารหนึ่งเด็กอีกสามรวมเป็นสี่ดวงวิญญาณ
ใช่แล้วแหละท่านแล
หน้าทองมีผลอะไรไหม
หน้าทองใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สวดพันยักษ์ใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ควรจะสวดมนต์ภาวนารักษาศีลห้าไปตลอดแหละท่านแล
อันนี้ป้องกันได้ด้วยการรักษาศีลห้าไหว้พระสวดมนต์
ค่ะ
ตะกรุดที่เคยฝังไว้ใต้แขนต้องทำอย่างไรบ้าง
ตะกรุดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ถ้ามีกันแหละหนาควรเอาออกเถอะคราไม่เหมาะกับกายสังขารเราหนาแหละท่านแล
บางทีแร่ธาตุอาจจะไม่เหมาะกับชีวิตเราเลยซึมเสื่องไป
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมนุษย์เลยธรรมชาตินั่นแหละหนาพ่อแม่ให้มาถูกต้องแล้วคราไม่ควรเอาอะไรหนายัดใส่เข้าไปแล
ใช่ค่ะ
ไปหาทางเอาออกเองตามนี้ <laughs> มันจะเบลอร์มันจะมึนงงเพราะมันมีแร่ธาตุบางอย่าง
เนี่ยค่ะใต้ท้องแขนนิดอันเดียวค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นโลหะ
ค่ะ
โลหะบางอย่างมันไม่ถูกกับ คลื่นแล้วก็สรีระของเรา
ค่ะ
เลือดของเรามันก็จะได้เป็นเรื่องที่ทำให้ผิดปกติจะขอให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ไม่เกิดค่ะ
อยากให้เด็กไปเกิดเลยท่านเทวดาทั้งกุมารด้วยจะทำอย่างไร
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
บำเพ็ญเพียรบุญนั่นแหละหนาทำเป็นเพียรบุญนั่นแหละคราส่งให้เด็กหนาไปเกิดได้นั่นแหละ
ทั้งหมด เด็ก3กุมาร1ต้องใช้เวลากี่วัน
เด็ก3 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
45 วันนั่นแหละหนอกุมารอีกหนึ่งใช่ไหมครา
ใช่แล้ว
อีก 10 วันนั่นเอ่ย
55วันไหวไหม
มันก็ต้องไหวอะค่ะ
ต้องไหวไหวเมื่อไหร่
ถ้ามัน ไหวเท่าไหร่อะคะ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่อ๋อ
เริ่มเมื่อไหร่
คงจะสัก กลางเดือนไปมั้งคะ
กลางเดือนนี้เหรอ
จ้ะ
กะวันที่
ช้าไปไหม
ตั้งแต่วันที่15ขึ้นไป
ค่ะ
ของมีนาคมจะจัดการให้เด็กเลยเด็กน้อยชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายและหญิงกันเล่าแล
รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
เป็นชายกี่คน
เป็นชายเหรอหลวงตาเป็นชายสองอะหลวงตาผู้หญิงสองครับ
ใช่แล้ว สองชายสองหญิง
ครับ
โอเค ทำทุกอย่าง
เท่าที่ดูก็ทุกอย่างนะหลวงตา หลวงตาจะเอาแบบไหนอ่ะหนูทำหมดเลย
ไม่ ทำให้สมองช้าลงไปหน่อยเปล่า
ใช่
ช้าลงไป
ครับ
ด้วยเหตุผล
ด้วยเหตุผลที่พวกหนูโกรธ
โกรธก็เลยทำให้มึนๆงงๆ
ใช่
อ้าว เขามาขอเคลียร์บัญชี
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าบอกเขาไปดิ
จริงค่ะ
ชัวร์
ชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์
แน่ใจหรือเปล่า
แน่ค่ะ
ตั้งใจจริงหรือเปล่า
จะรอดหรือเปล่า
เราไม่บอกไม่รู้
จะ
หลวงตาไม่ฟันธงอ่ะ
เรา ตั้งใจบวชหรือเปล่า
บวชพราหมณ์อย่างนี้นะคะ
มาบวชพราหมณ์งี้แหละ
ตั้งใจค่ะตอนนี้ก็บวชอยู่นะคะ
ตั้งใจ 100% เลยแต่อาจจะเบอร์นิดหน่อย
ลูกกุมารตอนนี้ก็บวชอยู่นะคะ
ตอนนี้ก็บวชอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็อยู่วัดถือศีลอยู่ค่ะ
ก็ตอนนี้อย่าไปพูดถึงมันนะแต่ตอนที่มันตอนมาแล้วมันไม่ผ่านนะหลวงตามันไปไหนไม่ได้ไงก็ถึงมาพูดให้ฟังว่าไอ้ที่ทำมาแล้วมันไปไม่ได้หรือมันก็ ยังอยู
ไปทำที่ไหน่มา
ไม่หนูไม่เคยไปทำนะอะไรแต่ว่ามาถือศีลอยู่ที่วัดแต่ไม่เคยไปทำ
วัดไหนวัดไหน
เอาที่หนู
พิธี
วัดไหน
พูดถึงที่เขาบวชอยู่นี่นะหลวงตา
วัดป่ามาไฟนครนายกค่ะ
ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
การถือศีลเนี่ยมันมีระดับธรรมดาจืดจางเข้มข้น
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็จริงจังอันนี้ถ้าแบบว่าจืดจางแล้วแบบว่ากลางๆเนี่ยไม่รอด
มันก็น่าจะจืดจางนั่นแหละเพราะหนูก็มาแบบว่าเวลาเครียดๆก็มาอยู่วัดมาสวดมนต์ถือศีลอย่างเงี้
จ้า
เวลาเครียดเด็กยิ่งไม่ได้บุญเลย
ยมันอ่าฮะ
ใช่
เนี่ย
เขาไม่ใช่ว่าจะเครียดแล้วมาเข้าวัดเขาต้องทำใจเป็นพระ ทำใจแบบว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรแล้ว
แต่ตอนเนี้ยต้องตั้งใจแล้วแหละมาทำให้นะคะให้ลูกเนี่ย
เขาตั้งใจมาแล้ว
เนาะ
ไม่รู้ต้องดูผลงาน
ใช่หนูก็ต้องดูผลงานเนาะหลวงตาเนาะ
เอาเป็นว่าณเวลานี้เขาอยากไปเกิด
ค่ะ
เธออยากให้เขาไปเกิด
ค่ะ
อยู่ที่เธอคนเดียวที่ตั้งใจทำก็จะสำเร็จด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ
ใช่
ตามนี้
หลวงตา
แล้วที่บ้านยังมีอะไรอีกไหมคะ
อะไรนะ
ที่บ้านมันยังมีอะไรอีกไหมในบ้านนะคะ
ไม่เอาแล้วที่นี่ก็จะตายอยู่แล้วสี่คนนี่แหละ
ใช่ จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้นะที่บ้านมาเองนะหลวงตา
เหรอ
อย่าไปห่วงอะไรเลยเอา
ก็คิดว่ายังไม่หมดนะหนูจะได้ทำทีเดียวให้มันหมดไป
ไม่เฉพาะเด็กเนี่ยมันเป็นรายการที่ค้างคาอยู่ไง
ค่ะ
เด็กเนี่ยมันเกาะอยู่ในตัวเธอ
จ้ะ
ทำให้เธอแบบว่า ผิดเพี้ยนไปความดันแล้วก็หัวใจเต้นบางทีก็เต้นรัวเลยเหรอ
ครับ
เต้นไม่เป็นจังหวะเลยใช่ไหม
บางทีก็รัวบางทีก็แน่นจุกไปหมด
อันนี้ก็
เอาไปนว่าทำทุกอย่างครับหลวงตา
ทำทุกอย่างแล้วกันชื่ออะไรบอกมา
1 2 3 4ก็ได้ครับหลวงตา
เวลากรวดน้ำนะให้ลูก1 2ลูก3ลูก4เลยเข้าใจเปล่าจะได้
ค่ะ
ถูกตัว
ครับ
กินอะไรบ้าง
กินข้าวหลวงตา
บอกมาบอกมา
กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเหรอหลวงตา
อะไรก็ได้บอกมาเลย
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอหลวงตา
ข้าวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ชอบมากเลยใช่ไหมคะ
กินต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำกุ้งมาหลวงตา
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง
ครับแล้วก็กินข้าวครับข้าวผัดก็ได้ข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวก็ได้ครับหรือว่ากินข้าวผัดหมูข้าวผัดกุ้งอย่างเงี้ยหลวงตาหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวบะหมี่บะหมี่โชบะบะหมี่เกี๊ยว
พอแล้วเยอะมากเดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวอด พอแล้วเอาเท่าที่จดได้
ครับ
น้ำหนมซื้อตามร้านทั่วไป
น้ำขอพิเศษหน่อยได้ไหมครับ
บอกมา
อยากกินชาเขียวปั่นนะ
ชาเขียวปั่น
ชาไข่มุกอ่ะหลวงตาอยากกินแบบนั้นน่ะ
ชาเขียวไข่มุกตามนี้ไปซื้อ
ครับ
จ้ะ
มา
ครับ
4ที่
จ้ะ
มันยังมีนั่นด้วยนะหมีขาวด้วยนะหลวงตา
หมี
มี
ตราเหรอแบรนด์มัน
ใช่
พวกชาไข่มุกชาเขียวครับเป็น
หนีอ่ะ
ตาหมีครับ
มีตาหมีเหรอ โอ้
มันแลกเขี้ยวด้วยนะหลวงตาหนูเห็นอ่ะ
เด็กวัยรุ่นก็ชอบไปกินกันครับ
เหรอ
จ้า ใส่ครีมลงไปมีชาไข่มุกแม่ดำดำทั้งหวานทั้งมันอ่ะ
ไปกิน ไปตรงไหนทำไมถึงเห็น
เข้าใจป่ะที่เขาพูดเนี่ย
เข้าใจค่ะ
จัดได้ตามนี้เสื้อผ้าบอกมา
ผ้าเหรอครับ หลวงตา
สองชายสองหญิงเอาอะไร
ผมไม่เอาชุดขาวแล้วนะหลวงตาเนาะ
ชุดเด็กชายชุดเด็กหญิง
เอาชุดอะไรบอกไปเลย
ชุดเรียบร้อยก็ได้ครับเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงก็ได้ครับ
สองชุดชายสองชุดหญิง5 ถึง 7 ขวบ
จ้ะ
ครับ
โอเคปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา อันนี้แหละแม่ชอบเลยปล่อยชาตะ
ว่าไป
ปล่อยหอยขมฉี่โล กบฉี่ตัว
หอยกบ
ปลาหมอฉี่ตัว
กบ แม่ชอบ
ปลาไหลฉี่ตัว
จ้ะ
หอยละมั้งหลวงตา
โอเคอย่างละ
ครับ
สี่รายการ
เราไปสี่คนแม่ไม่ต้องไปด้วยเลย
<laughs> แยกกันไปได้เลย
แย่เลย
เรียบร้อยสังฆทาน
สังฆทานเราฉี่ชุดได้ไหมครับหลวงตา
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
สี่ชุดจ่ายไปให้หมด
ครับ
เรียบร้อยวันที่15จะมาบวชให้
ครับ
ถอนกำลังออกตามนี้
ยังไม่รับปากหลวงตานะ
เป็นว่าอย่าให้ติดอย่าให้ขัดให้หัวใจเต้นปกติ
ครับ ครับ
อย่ามีปัญหาสุขภาพเดี๋ยวมาไม่ได้อีกซวยเลย
ครับ
ประคองกันไว้ก่อนให้ผ่านพ้นมาตามนี้
ครับหลวงตา
ไปได้
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะครับลาครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย